เนาะ
อืม สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคน
เจอดื้อ
ไปไปลุงไว้ นี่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 
เออ เอาก้อยเห็นบ่เต้นแห้งหลาย
มันสูงห้างเลย
ลง
จะไปให้มาขายเสีย
ถู นี่นะนี่สูนี่เบิ่งดูนี่
มาแล้วยังถูก
เบิ่งผู้สาวถูนี่ นาน
เนาะพระน้อยยายมันมาปีน่ะว่าเกิดพร้อมกันน่ะเนาะ
เออ
เนี่ยมอนี่ยังเนาะอันนี้มันมาว่ะนี่ว่าเกิดพร้อมกันอีเตี้ย
ปลาเขาตายด้วย
ก็จะปีไปกันแล้ว
มอมาเจอผู้สาวแล้วบาดนี่นี่ผู้สาวแล้วโว้ มันขึ้นงอกมันสิอยากเมื่อยเด้
แล้วใส่เกิบก่อนมั้ยเจ็บตีนนั่นนี่ผมรู้มีแต่หมากหมู
คุ้นๆบ่พี่น้อง
ใส่เจ้าได้ผมมีเกือบใส่บ่ ใส่คือบ่ใส่เกือบบ่เจ็บตีนบ่
ไม่ใช่เกิดเด้ออย่าไปทำกันเด้อ
อีนางบ่เจ็บตีนบ่ อีนางบ่เจ็บตีนบ่จะบ่ใส่
วัน พูน บ่ได้ว่า ยอม ยอมใจ
ไป อุ้ย
มาบ้านนี่ได้พี่น้องเอ้ยบ้านบ้านบ้านปรัง บ้านน้องหอยปังอะไรเนาะ มาเล่นน้ำอาวกับอาเพิ่นบ่ได้มาแต่หึงแล้วแหละ
อี
บ่แม่นเป็นปีแล้วบ่มาแต่บุญผู้เนาะ
แม่นปะ
ปีปลายเลย
ล่าสุดจะบุญไปแล้ว
ไป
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 เอาได้ของหมูนะไปเข้าไป
ลูกพ่อเอ้ย
ลืมเด้อที่เขาเด้อ
เอาลูกพอมันก็คือพอแหละพี่น้องเอ้ยสบายดี ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเขาว่ะ มาเลยมาเร็ว มาไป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 เบิ่งหมูไปเด้เนี่ยน้องไปพา
ปะ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปเบิ่งหมูไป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 
น้องแจ๊บสิพาไปเบิ่งเด้อนี่
สิไปเบิ่งหมูน้ำเพิ่นก่อน
ไปดีพี่น้อง
ไป
ไปเด้อไปเด้อ
เกือบไป
ธุรกิจใหม่ของเพิ่นเนาะของเอา
ร้อยมาเอาเกือบไป
ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง
สิพายไปเห็นยังก่อน
เมื่อใส่เกือบเด้อ
จันลืม ปะ ปะลูกปะปะเด้เด้ ผู้ผู้หมูพาไปแล้วเอ้ย
แบบนี้
โอ้ก็มันก็หมากโลแล้วฮะมันก็พามันขึ้นฮะ
อ้าวคือหนึ่ง
พามันขึ้นฮะมันก็บ่อยากลงแล้วแล้ว อืมงาน ของหมักมันซ้ำ
ไปเอาละไป
ลูกนี่ขี่รถไฟฟ้า
ขึ้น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 
เออขี่รถ อ่ามอเตอร์ไซค์ขี่รถไฟฟ้าอ่ะ
ไปได้ไหม
คนละเรื่องเลย
ขึ้นได้ไหมขึ้นน้ำลูก
ขึ้นลูกขึ้น
ไกลสบ
ประมาณร้อยกว่าเมตร
โอ้ย เออไปทางนี้สบ
เออ มาพวกกันนะ มาเด้อเตี้ยมาเด้อขี่รถเด้อ เนี่ยขึ้นมาเถอะไง เร็ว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 
<laughs> เธอ
ไปอีกสิไปนำกันนี่สิไปบ๊ายบาย
นี่มานั่งลงนี่เลย
ดีใจ
นั่งลง
ดีใจ
เออ
จับ
จับเลยจับเลย
นั่งน้ำกันนี่นะนี่นั่งนี่นี่นั่งจับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
จับดีเลยเด้อ
จับดีๆเด้อครับ
ดีเด้อ
นี่มาจับนี่ก็ได้ โอ้ยบ่ได้จะขึ้นไปนั่ง ห่วย โอ้ยใกล้ๆนี่
คอยทาตีเงินนะ
ครับ
อืม มายามน่ะเขาก็อยากล่มหมดแล้วแถวนี้เนาะ หน้าตีนบ้านให้ฝุ่น อันนี้ก็แม่นติ แม่นแต่ข้างนี่บ่ แม่นแต่ข้างเหนือ ฮอดใจฮอดงัวผู้
ของข้าวขันช่องให้น้ำให้นี่
อื้อหือ
อันแดนลงไป
เออ
ทางใต้มันจะช่องให้
เฮ้ยขี้หมูมาทางได้สักคือเหม็นมาเลย ของเจ้าหนึ่งอยู่วันนี้ก็ดี คือหน่อยเนาะ
นี่นะผมรอมีไปหอดปกแดง
อืม เออยังเฮ็ดบ่แล้ว สร้างมาแต่ไสก็อันน่ะ
ให้
บ่แม่นพวกมาเฮ็ดในเฮือนให้ลุงกันอีมินน่ะบ่ พวกเดียวกันน่ะ อ่าเขาเฮ็ดแล้วอะไรซะบ่แถวน่ะ
ครับพี่โชค
เจ็บแขนแล้วไปน่าจะได้ ฮักปูนดินให้เลยนะ
มันเป็นแสนเลย อ่า
เบิดเป็นแสนเลยนะนี่นะ
เออยังบ่ได้หมูมาจากโตซะบ่
ยังบ่ได้หมูมาจากโตอยู่พี่น้องเลย
ลงทุนไปเป็นแสนเลย
เอ้ยประมาณ มันบ่ไปใช่บ่เบิดแบตแล้วบ่จัก
บ่มีตะปงตะปูบ่เนี่ยแถวน่ะ
นี่แบบว่าคนไทยเกิด
อืม
อย่าเข้าไปชอบเด้อให้พากันมาพี่
บักต้นก็มานี่ซะบ่
ไปไปเบิ่ง
เฮ้ยบักอันน่ะบักแท็ก แม่นบ่
แฮก
ใช้คือว่าสิไปไทยไปยังบ่ไปฮอดไทยอยู่
มาบริเบิกคลิปกันเลยมาเป็นสั่งเขาเฮง
โอ้จักมาสิเอาแนวใด
สร้างสร้างรถก็เห็นมาแล้ว
เนาะ อืม สิเอาทุกอย่างบาดนี้
โอ้ยเอาเบิดเลย
ฮะ
หัวหน้า
เออมาเป็นหัวหน้าเลย
หัวหน้าใหญ่เด้ คนใช้เด้
โอ้ย
ใส่ ใส่หัวหน้า
อย่า
ไปเหยียบเด้อหาเด้อ
ปูนนี่ก็สามโตนปลายแล้วไป
อืม
คือว่าบ่ได้หลายหักเบิดสามโตนปลายแล้วนี่
โอ้
คอกแม่พันธุ์มันคอกละโตบ่นี่นะ
แม่นนี่ตัวนี้แม่พันธุ์ลุง
เออ
นี่หมูคุ้นตัวนี้
ถ้าแรกคือเฮาเห็ดเฮาก็คือบ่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 หลายนี่ก็ได้
ซ้ำนี่ก็
ใหม่เฮาเอง
คอกละสิบห้าหรือว่าเศร้าโตนะเขาใส่เลี้ยงได้
อืม
อันนี้เขาก็ซื้อทุกอย่างเลยปะ ไม่ต่อขอบตาซื้อมาบริสุทธิ์ได้เสา เขาเลยเบิดลาย
ธุรกิจใหม่ของน้องๆเพิ่น
แม่นลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดลองผิดลองถูกเบิ่ง
อันนี้มาแล้วสิคันหอกบ่เนี่ยได้เนี่ย
ด้วยแม่นนะลุง
ฮะหอมอะไร
เตี้ยไว้
แพงเนาะ
เอ้ย
เอ้า
เอ้ยแพงเนาะ
คันห้องนะมันมันบ่แคบติห้องละโตบ่
แม่นของละแม่ลูกเด้
กอดเขาก็สิไหมมึง
อันนี้เขา
เออ
เขาขันแล้วแล้วตัวนี้
ไปเลยที่ใหญ่
เด้
สิไหมมึงสิเนาะ
เล่นตาแหลน
อืม
ปับโลได้
อยู่
นั่นแหละเพิ่น
เวลามันได้ลูกเขาก็เอาไม้มากั้นบ่ให้ลูกมันออกอันบ่ให้แม่มันเข้ามาหาลูกมันนะเวลามันนอนมันทับมันทับลูกมันตาย
แล้วว้าวนะสมมุติบ่
อืม อืมอืมอืม
มันก็ได้คือข้อทั้งหมดนะแปดนะคันแม่เอาเขากินนะแปดแม่
เตี้ยมาแล้วเตี้ยไก่
แม่ใหญ่นะ
อะไรก็ลูก
แม่ใหญ่มันน่ะบ่
แม่แม่ใหญ่มันนะแปดแม่
ไปเด็กอยู่เด้อเออไปเด็กอยู่เนาะ
คันเอาเขากิน
เอากอดผู้ชายลูกกอดผู้ชาย กอดผู้ชายไว้
เอออันนี้คือแม่มันเนาะ
โดยโดยที่ซุ้มแม่มันทางไหน
ลูกมันจะออกมาพี่นั่นแหละนะ
นี่ลูกเอามาไว้อยู่นี้ เวลาเขาอันเวลาเขาออกแต่แม่มันนะเวลามันยานมยายังนะ
โอ้ย
เอามาเลี้ยงอยู่นี้มาเนี่ย
อืม
สีฮับได้หลายตัวอยู่สามโคกเลยนะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยธุรกิจใหม่
อืม
จะคิดเป็นยังไงลองพิดลองถือเบิ่ง
เฮงๆปัง
มันลูก
โอ้ยสาธุ
ๆไอ้นาดองบ่นั่งเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ
ใส่เบ็ด
<laughs>
แล้วลงไปใส่เบ็ด
เออ ใส่แล้วก็นั่งเผาอยู่หั่น
ใส่เบ็ดเพื่อเขา ไปยัดป่าลุด
ที่แม่อะไรได้อยู่เนาะ
อื่นเพื่อนมันที่พื้นตัวนี้แม่อื่นอาจจะมาโบกที่แม่เลยยังยังตายนะ
โอ้
ใส่เกลือแล้ว
โอ้ยทำไมไทยกับไทยมันดินหายมันเป็นดุเห็ดเลยนี่นะเว้ย ตัดสิดอก
เฮ็ดหยัง
ฮะลุ่มลุ่มดินเราลงไปเห็นดิ เรียกหมูใช้
โอ้ยมันเฮ็ดใกล้หมู่บ่ได้เลย
ใช่ไหม
มันกินมันจะได้ อันนี้เบี้ยวก็เจ้าแห้งฟาร์มไง เสาสามสิบสองต้นนี่นะ
อันนั้นบ่
แม่ลง ใหญ่ใหญ่ของเฮาเท่าไรเท่าได้ไหม
กำลังเฮ็ดอันนั้นก็ได้
แม่กำลัง
พระเจ้านิยมกันเนาะ
บ้านนี้นิยมเลี้ยงหมูพี่น้องเลย หลักๆเนี่ยครับ
กลางคืนก็นอนเผาบ่นี่ พวกปูนพวกหยังน่ะนอนเผาอยู่
บ่บ่ได้เผาเลย
ใครเยอะหัวเสียเนาะ
บ่บ่ได้เสีย
แต่ว่าเป็นบ่
นะ หนักอยู่บ่เสีย
แสดงว่าบ่มีขี้ลักได้นี่
แม่นปะอันนี้ เสร็จแล้ว
หลักมันหนัก
อืม
โอ้ยเราไปดูแถวบ้านเขาบ่มุกกันลูก
แอะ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 ห้ามจะไปจับมันเปื้อน อันนี้เห็นบ่เปื้อนเลยดิ เอ้ยเปื้อนเลยเด้มือจะหา ไปล้างน้ำในสายบาทนี่ อันนี้นอกบ่เห็นจับจับไปจับอุ้ย ไปล้างมืออยู่สายบาทมาพี่มาพี่ โอ้โห โอ้ ธุรกิจใหม่เป็นว่าเนาะ เสียงผิดเสียงถูกเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยไผมี แบบว่า หัวคิดเนาะ ปัญญาใดๆก็เฮ็ดไปหั้นนะ การลงทุน
ใครใครใครยกแบบว่า
การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงแหละมันก็มีได้
เพิ่นเคยเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
อ่าทั้งได้ทั้งเสียแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อิงตามหมูมันสิเป็นราคาบ่แค่นั้นล่ะ ถ้าช่วงมันขึ้นราคามันก็น่าสิได้ดีหั้นนะ เนาะ ถ้าว่า อ่าหมูมันลงราคามันก็ โอ้แบบมันลงราคาบัด ใส่หัวอาหารหลายบาทนี่อืม
ลูกน้อยเจ้าหัวอาหาร ไม่กินหัวอาหารเก่งนะ
<coughs> หัวอาหารแพงมันก็อันนั้นเนาะ น้ำไปนะ ไปกินน้ำต้มนะ
หมอสิว่าน้ำนั่นเลยค่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะ
เพิ่นจะคิดว่าน้ำ
ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อีหยัง
อยู่ดีมีแฮง
เกี่ยวบ่ดี
มีแจ่วอยู่บ่ฮะ
มี
ให้แบ่งปันเด้อพี่น้องเด้อเออคิดอยากพอดีเลยกินส้มมังม่วงก่อน เนาะอืม มังม่วง ม่วงกระซอบ่หรือมังม่วงปุ๊บมัน สบายดีสบายดีพี่ทงนี่มันมีแต่งัวแต่ควายเนาะ แท้บ่ได้มีฮอดหญ้าฮอดเพือง หรือว่ายามมื้อแลงแล้วมันสิเข้าคอกแล้วบ่
หูเขาหู แม่หน้าเลย
เขาบ่ได้ปล่อยติ นี่นะอันนี้ก็งัวเป็นฝูงอยู่
มันบ่ไปใกล้
หรือว่ามีแต่หัวแต่สวน
ไปบ่ไปอยู่นำคำลุงไปบ่ ไปบ่ถือหมอน่ะเดี๋ยวก่อน ได้ ไปบ่ไปอยู่นำอ้ายไปบ่ไปบ่ ไปบ่
ไปบ่ ไปอยู่ ฮะ <laughs>